โอ้ยโอ้ย
Yeah, she's got some.
<laughs> โอ้ยโคตรมันเลยว่ะ โอเคครับเดี๋ยวพักเบรกก่อนนะผมทุกคนก็ใครผ่านมาทางนี้ก็ผมเอิ้นเอาควักเอานะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กดติดตาม Subscribe นะครับผมใครที่กดแล้วก็อย่าเพิ่งไปนะครับผมผ่านให้ผมพูดเสร็จก่อนนะครับโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปกันเลยครับผมฝากกดไลค์ด้วยอีกทีนะฮะก็เข้าป่าเข้าดงเข้าซอกเข้ามุมเข้าทุกอย่างนะครับผมแล้วก็หยุดที่รถพังนะครับโอ้โห let's go
ขึ้นรถเลยจ้า
ขายที่อะไร
สวัสดีครับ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 
แบททู
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องปื้มมันหลงห้าง
มีชื่อช่อง
สวัสดีครับ ผมเปอร์บ้านหนองห้าง
What we do here is go back, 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 back.
โอเคครับทุกคนเรามาอยู่ในหมวกกันน็อกแล้วนะครับ นี่ครับผม เราห่างหายจากมุมนี้ไปนานนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะถ่ายอะไรแม่งปิดเทอมก็เรียนออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ก็ ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม มาครับเดี๋ยวเราจะไปผมไปขี่ดูสัก step นะผมทุกคนนะ รถก็ไม่มีอะไรมากครับผมแม่งเดี๋ยวผมรอเก็บตังค์ซื้อยางรถก่อนนะครับ ไปครับ โอ้ยแม่งโคตรห้าวว่าขี่ดินแดง หลุมก็เยอะนะครับหลุมแม่งโคตรเยอะเลย อ้อยเชี่ย ยางก็เล็กด้วยแม่งแต่ก็พอขี่ได้นะครับขอแม่งอย่าลื่นก็พอ โอ้โห ทางนี้ผมไม่ค่อยได้มาผมอันนี้ มารอบสอง รอบแรกคือมาละมาขี่เล่นเฉยๆนะครับ ขี่ดูทางเฉยๆคือแบบเราไม่ควรขี่เร็วอะทางแบบเนี้ย มันที่ดินแดงเยอะนะครับทุกคน ดินแดงโคตรร้ายเลยวะแต่ผมห้าวไง คือแบบสายเลือดวิบากมันเข้าจริงๆอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าป่านะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้ดูแบบมุมมองใหม่ๆที่ผมเกินไปนะครับ โอ้ย เบรกหลังก็เบรกอยู่นะแต่ว่ามันจะเบรกลึกขึ้นหน่อย โอ้ยโอ้ย เกือบตกไอ้สัตว์ โอ้ แม่งลืมเบรกหลัง นะครับโอ้ลืมจัดเลยเมื่อกี้ เพื่อเบรกแต่เบรกหน้าแม่ง เราเกือบจะไปคุยกับดินแดงนะเมื่อกี้ โอ้ยตกใจว่ะ นี่แหละครับเราห้าวก็จะเจอแบบนี้แหละนะครับ ตกใจ เวลาแบบเราขี่เลยหลุมหรืออะไรอะไรวะมันซอยอะไรนะเมื่อกี้ มันเบรกลึกจริงทุกคนดูเบรกดิ เห็นไหม ความมันขู่กับดินแล้วมัน ยังไงยังไงวะ เดี๋ยวเราบอกไปตรงนั้นดีกว่า โอ้สเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนทุกคน สเตอร์โซ่ต้องเปลี่ยนละเพราะว่า มันต้องสเตอร์ใหญ่วะ ตรงนี้มันเป็นไรวะ ไม่มีอะไรวะ โอ้ยโอ้ย โอ้มันเป็นทางนี้นะครับ กูจะขี่เข้ามาทำไมวะ <laughs> แล้วกูแชร์คลิปนี้เลยทุกคน โอ้ย คือแบบจะให้ทุกคนมาดูสัตว์ป่าในป่ามันจะมีไฮยีน่าหรือเปล่านะฮะที่จะไล่เราดักเรานะครับ <laughs> ไม่ตรงนี้เป็นรั้วแล้ววะ เดี๋ยวลองขี่เข้าไปก่อนนะฮะ ถ้าเป็นที่คนเขาอยู่ก็เราก็จะกลับมานะครับ โอ้ my god โอ้ โอ้ยโดดโดด เอ็ดเคอ๋อเป็นนาคนนะครับ เป็นนาของคนนะครับคือแบบเราจะไม่เข้าไปลึกนะครับเป็นทางเข้าเส้นนาของคน เขาเป็นเจ้าของนะ ไปวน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 ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรามาขี่แก้ขัดเอ้ยขี่แก้ขัดกันนะผมเพราะว่าเรารอยางวิบากนะฮะ <laughs> ยางวิบากก็โคตรแพงนะแต่ละเส้นอ่ะ ผมดูมาละเดี๋ยว ถ้าได้ซื้อมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะผมทุกคน โอ้ โอ้ยโอ้ย บอกเลยนะครับรถต้องพร้อมจริงๆนะฮะ <laughs> โช้คหลังไม่ต้องได้แล้วก็โช้คหน้าต้อง เอ้ยเฮียโช้คหลังก็ต้องแบบ รับน้ำหนักได้ครับผม ทางเดี๋ยวรู้จักเปื้อบ้านหนองห้างแน่นอน มันก็เป็นนานะครับผม นาชาวบ้านนะมาทำนานะครับ บอกเลยยางผมใช้ตอนนี้แม่งไม่เหมาะเลยว่ะไม่เหมาะที่จะมาขี่ตรงนี้เลยว่ะ ขับไม่ได้เลยแต่มันก็พอไปได้เลย ขี่แรงไม่ได้เดี๋ยวลื่น โอ้ย หาเรื่องเจ็บตัวกันแล้วกู มันไปต่อได้นะครับ โอ้ยมันเป็นอะไรเขาทำอะไรวะโอเคเราพอแค่นี้ก่อนแม่ง เดี๋ยวขี่ดีมันไปโผล่ ไอ้ที่คนเยอะไอ้สัตว์ <laughs> แม่งจะโดนด่าเลยอะไรไม่รู้ช่างแม่งอะครับเรากลับเลยครับ หลุมเยอะว่ะ โอ้ย โคตรมันเลยบอกเลยโคตรมันอ่ะ <laughs> เสียดายเป็นดินแดงมันทุกคนคนหินดินแดง โหลื่นชิบหายเลย เมื่อกี้มันก็เกือบล้มละ อุสุดจุ๊บ ผมว่าท่อเดิมขี่ไม่มันต้องท่อสูตรนะทุกคน แบบเรามีท่อสูตรมาใส่ในแม่งบอกเลยจวดนะครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้โอ้ มาขี่ในสนามเอดูโรเลยว่ะ โอ้หวัดเสียว แบบเราต้องยืนขี่เลยนะ ทรงตัวครับทรงตัว อย่าหาทำต้องบอกเลยล้มมาหรือเจ็บ <laughs> โอ้โคตรปวดมือ ปวดมือจัด โอ้ยยก ไอสัตว์ยก <laughs> เบาได้เบาครับตรงนี้หลุมเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่ง อยากไปอีกที่หนึ่งว่ะ รู้สึกว่าเป็นทางไม่ใช่แบบดินแดงนะทุกคน เดี๋ยวลองไปดูถ้ามันไปได้ก็จะตรงไปนะครับ แม่งโคตรหวาดเสียวเลยเมื่อกี้ โอ้เบรกแม่งโคตรลึกเลยสัตว์ คือแบบยางก็เล็กยางก็เล็กดอกยางก็ยังหมดแม่งก็ห้าวนะกูเนี่ย ไปครับท่านผู้ชม เนี่ยไม่ได้ขี่หลายวันนะรถเนี่ย 3-4 วันเลยนะครับ แต่ก็เป็นวันแรกที่เราได้มาขับนะครับนี่ถึงละ ตรงนี้ใช่ป่าวะ ใช่ไหมเนี่ย นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวจะลองขับเข้าไปเดี๋ยวจะไม่ขับแบบห้าวๆนะเพราะว่า ไม่ค่อยได้มาทางนี้ ยางไม่พร้อมด้วย โอ้โห เชี่ย ทางเป็นยังไงวะเนี่ย เสียวไหวสัตว์เข้ามาแม่งนึกว่าจะมันแม่งเสียว หลังวัดนะครับเนี่ยอยู่หลังวัดนะเนี่ย โอ้ จะลองไปอีก ไอสัตว์จะมีใครดักตีกูไหม ไม่มีนะทุกคน เฮ้ยลืมแม่งโทรศัพท์อยู่ใต้เบาะไอ้เหี้ย แตกปะนี่ ครับกลับกลับกลับ มันน่ากลัวเกินว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบรกหน้าจนลืมว่ามีเบรกหลังนะครับ อ๋อ โอ้โหบอกเลยงานนี้มีเละครับโทรศัพท์ อ๋อ แม่งเกือบ แล้วเมื่อกี้หัวเลย โอ้ กดแม่ง เราแบบมาเต็มพิกัดจริงๆครับรอบนี้โคตรเกินพิกัดว่ะเนี่ยครับ เป็นดินครับตรงนี้นะ โอ้โคตรห้าวเลยวันนี้ คลิปเต็มระบบไหมทุกคนนะเต็มไหมครับเต็มระบบไหม <laughs> <laughs> โอ้เย็ดเป็ด ผมจอดดูสภาพรถกับโทรศัพท์กันแม่งเสียวแตกจิ้มหายเลยสเตอร์ว่าผมว่าจะใส่สักเบอร์40นะครับ14 40โอ้แต่ยานโพดเมื่อกี้ คือแบบผมกดหน้าเลยก่อนที่จะล้มเมื่อกี้ผมกดหน้าลงเลย นะครับ ถือว่าเราได้มาวอร์มเครื่องนะครับผม เราถึงว่าเราได้มาวอร์มเครื่องครับวอร์มรถ ที่ไม่ได้ขี่หลายวันนะครับ โหลมยางอ่อนชิบหายอ่อนชิบหายเลยข้างหน้า ข้างหลังข้างหน้าก็แข็งอยู่นะแต่ว่าข้างหลังมัน โคตรอ่อนอะ ว่าอยู่ขี่แล้วมันเป็นแบบอะไรเหมือนยางมันรั่ว ดูโทรศัพท์ดิเฮ้ยปลอดภัย ไอ้เหี้ยเอ้ยดีนะมีผ้าอยู่ข้างล่างนี่ครับแว่นวิบากพร้อมนะครับ พร้อมแล้วพร้อมเข้าป่า <laughs> คนเหนื่อย แต่ก็มันนะบอกเลยสนุกมาก ไม่ลองไม่รู้นะแบบเปลี่ยน feel บ้างครับเพราะว่า แบบโควิดเนาะ คือแบบเราไปไหนไกลไม่ได้เราก็เข้าป่าดิครับรอเลยอะ <laughs> แต่ว่าคลิปนี้ก็เฮฮาสนุกกันไปครับทุกคน ก็เวลาขี่เข้าป่าผมจะไม่ค่อยได้เหมือนจะผมพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะเพราะว่ามันเวลาขี่แล้วมันแบบ มันต้องใช้สมาธิทุกคน เมื่อกี้ก็พูดเร็วนะแม่งเหนื่อย นะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยครับผมนะ ก็คลิปนี้ผมก็ น่าจะไปก่อนนะครับทุกคนแม่งไม่มีสาระเหี้ยเลยนะครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปขับ run-in รถนิดนึงนะครับผมโอเคทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปลงประมาณเดือนหน้าผมทุกคนโอเค goodbye see you again <laughs> ไปแล้ว โอ้ยืนขับเลย โอ้ อากาศดีครับบ้านหนองห้างนะ